สวัสดีวันสิ้นปีครับ นี่เป็นสิ้นปี 2567 นะครับ ตอนนี้จุนนี่อายุ
4
ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่ครับ
7ครับ
แล้วก็จิ๋ว
อายุเท่าไหร่คะ 2 ขวบ
ตอนนี้มาเที่ยวสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับ จริงๆอ่ะวันนี้มันเป็นสิ้นเดือนธันวาใช่ไหมอากาศมันควรจะแบบเย็นๆหนาวๆไหมแต่แบบร้อนมาก ที่นี่มันมีกิจกรรมให้ทำนะครับ มันมีนั่งเรือดูอะไรไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก็จะได้ไปดูพร้อมกันว่าข้างในมีอะไรให้ดู ซึ่งเด็กๆพร้อมมาก เสื้อชูชีพพร้อม ตัวนี้ว่ายน้ำเป็นใช่ไหม เสื้อชูชีพต้องใส่ไหม
ใส่ก็ได้นะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน เคี้ยวอะไรอ่ะ
ซาลาเปา
ตอนนี้จิ๋วกำลังกินซาลาเปาอยู่นะครับ เพราะว่าตอนที่คนอื่นกินข้าวไม่ยอมกินกันเว้ย เนี่ย
คือเขาหลับ
เขาหลับแล้วพอตื่นมาก็หิว หิวแล้วเป็นไง
อยู่แล้วงองงี
ไม่ไหวเลยอ่ะ ถ้าใครจะมาแนะนำให้มาวันธรรมดานะครับ เพราะว่าถ้าเป็นวันหยุดหรือว่าวันหยุดยาวเนี่ยคนเยอะ ต้องต่อคิว ตอนนี้รอมาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่จะครึ่งชั่วโมงละ
ขอเด็กๆเข้าร่วมด้วย
วินบอกว่า นะ ซึ่งวินบอกว่า
เด็กเข้าร่วม
จะได้คิวบ่าย 3นะครับ
ตอนนี้เหลือเวลาอีก8 นาที
โอเค มีตัวนับถอยหลังให้อยู่ แล้วก็ไปดูมาแล้วว่ากิจกรรมที่มีก็คือพายเรือคายัก
พายเรือ
ปั่นจักรยาน แล้วก็นั่งเรือชมอย่างที่เราจะไปนะครับ ซึ่งตอนแรกอ่ะ จุ๋มบอกว่าจะให้พายเรือแต่ดูจากสภาพอากาศแล้ว
แล้ว มีเรือดำน้ำมีไหมอ่ะโอ้ย
ไม่ไหวแน่นอน ร้อนจัด ก็เดี๋ยวเป็นนั่งเรือแทน แล้วก็มีปั่นจักรยาน ถ้าดูจากในแผนที่นั้นจะเห็นเลยว่ามันจะมีเกาะเหมือนหมู่เกาะหลายๆหมู่เกาะ ซึ่งถ้ามาเวลาที่แดดไม่ร้อนอ่ะ เช้าๆหน่อยหรือว่าเย็นๆอ่ะ น่าจะดีอยู่ ดูจากคนที่ตรงนู้น อันนี้คือคนที่รอคิวทั้งนั้นนะครับตรงนั้น
ตรงนี้ก็รัก
เราก็ต้องรอต่อไปอีกกี่นาที
อีก7 นาทีครับ
อ้าว
ไม่ได้เล่น ก็เลยคิดว่าทำไมจับ
ตอนนี้เราได้เรืออะไรนะครับ เรือของเราชื่อว่าเรือน้องไอซ์
น้องไอซ์เป็นใครลูก
น้องไอซ์เป็นใคร
<laughs>
เห็นแล้วเรือสีฟ้า
เอื้อเอื้อ
เรือไฟฟ้านะเอื้อนี่เรือไฟฟ้านะเว้ย
เฮ้ยเรือไฟฟ้าเหมือนรถไฟฟ้าเลยนะ
แต่ว่านี้มันใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะ
ใช่ น่าจะมีพลังงานเต็มเปี่ยม
ค่าบริการเช่าเรืออยู่ที่ 600 บาทนะครับ เรือลำหนึ่งจะนั่งได้ 6 คนนะครับ ส่วนเรือคายักที่เราเห็นเขาพายกันนะเขาคิดชั่วโมงละ 100 บาทครับ
เพราะเขาหลงตั้งแต่บ่ายอะพี่ แต่แล้วเขาก็ไม่โทรด้วยนะ เราลองถามว่าเอาแล้วทำไมพี่ไม่โทร
ถ้าหากเราเช่าเรือพาเที่ยวเขาก็จะพาเราแวะตามจุดต่างๆนะครับ จุดแรกที่เขาจะพาเราแวะก็คือแพหญ้านะครับ มันชื่อว่าแพหญ้าหนังหมานะ มันเป็นหญ้าที่ขึ้นอยู่บนน้ำ ผมไม่แน่ใจว่าความหนาของมันคือรากหรือว่าลำต้นของมันนะครับ แต่ว่ามันหนามากจนคนขึ้นไปเดินได้ เวลาที่เราลองลงไปเดินเนี่ย มันก็จะแบบยุบยับยุบยับอย่างที่เห็นนะครับ เอื้อดูสนุกมากกับการเดินบนหญ้าครับ แต่จูนี่ไม่กล้าเดิน จูนี่กลัว
ก็น่าจะใช่
เขารู้ได้ไงว่ามันจะไม่บุ๊บลงไป เห็นไหมเนี่ยเราอยู่ในน้ำเลยเห็นไหม ใช่
น้ำที่เรายืนบนน้ำได้
เพราะผมไปทะเลอย่างเดียว แต่หาหมึกหอมกว่าพวกนี้
ในบึงนี้น้ำใสมากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นต้นบัวนะครับ เยอะมาก แล้วก็จะมีป่าที่เป็นต้นไม้เป็นลำต้นสีขาวๆ มองไปมันก็สวย แต่ว่ามองอีกทีก็รู้สึกแบบบรรยากาศน่ากลัว
เขาบอกว่าตรงนี้คือป่าเสม็ดโบราณค่ะ เป็น unseen ที่เนี่ยแหละเราต้องนั่งเรือมา
อยู่จากตรงนี้ไปอีก50 เมตร เป็นจุดที่ถ่ายธี่หยด และธี่หยดสอง ส่วนใหญ่ถ่ายในสวนพฤกษศาสตร์ระยอง
นั่นแหละครับ อย่างที่พี่เขาบอกมันเป็นที่ใช้ถ่ายภาพยนตร์เรื่องธี่หยดนะครับ ก็เลยเป็นจุดขายทำให้ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะ จุดที่เรือเราเข้าไปได้อาจจะน้อยกว่าเรือคายักนะครับ เพราะว่าท้องเรือมันจะติดก่อน เรือคายักจะสามารถเข้าไปได้ลึกกว่า น้ำมันตื้นครับ สูงแค่ประมาณหัวเข่าเอง
ใครนั่งข้างหน้าคะ
เลี้ยงมาเป็น
และจุดสุดท้ายที่ให้แวะถ่ายรูปก็คือสะพานเชื่อมทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน
จริงๆแล้วมันเป็นทางจักรยานเลย แล้วมีเรือ คายักพายล่อ น้ำข้างล่างตื้นมาก น่าจะแค่หัวเข่าอ่ะ เพื่อโชว์
เฮ้ย
<laughs> จบไปแล้วครับ กิจกรรมวันนี้หนึ่งเดียวของกิจกรรมเราเป็นยังไงมั่งล่องเรือสนุกไหม
สนุก
ล่องเรือสนุกไหมลูก
สนุก
เรือสนุกไหมคะ
สนุกครับ
อาลินสนุกไหม
สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
อาลิน
บอบอ